สวัสดีครับพบกับผมเสียเสียนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่น map โจรสลัดนี่เอง เป็นการต่อสู้ระหว่างสี่ทีมนะครับ มันก็เหมือน tower ลอยฟ้าต่อสู้สี่ทีมเนี่ย ง่ายๆเลย ทำป้อมศัตรูให้พัง มา ผมเป็น โอ้โอ้แย่มากอ้อจะตาย อ้า เจ๋ง ผมเป็นสายวางระเบิดอยู่แล้ว ผมชอบวางระเบิดเรือ โอ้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 แย่กว่าเดิม โอ้ไม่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 ค่ะ เอาอ้อ เฮ้ยทุกคน ตายเฉยเลย โอ้ไม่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  ยิง ปืนใหญ่ damage เยอะมาก มาทุกคนทุกคน ผมเหงามากเลย มา ผมมีวิธีนะ ก็คือทุกคนเห็นเสาวงนี้ โอเคไม่ทันบอกแล้ว ทุกคนต้องพยายามทำให้เสาด้านล่างของเรือพังนะ ด้านบนเรือก็เลย ก็เลยทับแล้วก็จม ถ้าซากถ้าเศษเรือโดนน้ำมันจะพังนะ เพราะว่าถ้าเราโดนน้ำเราก็จะตาย อย่างนี้อ้าวอ้าวประมาณนี้ มามามาโอ้ผมฆ่าตัวตายเฉย ไป มีผมก็ไม่มีอะไรมากหรอกครับว่างๆ โอเค วิทุกคนเหลือนิดนึงอ่ะ ไม่เป็นไร ผมจะทำลายประวัติศาสตร์ เฮ้อเฮ้อฮ่าฮ่าฮ่า แล้วก็เราต้องทำลายจุดเกิดของศัตรูด้วยครับ เนี่ยนั่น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 จุดเกิดศัตรู ผมทางฝั่งเขียวจำนวนไปเลย ยอมจำนวนซะโอ้มาไม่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 เร็ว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  yes sir อุ้ยไอ้เขียวน้อย โอเค ไม่เหลือจุด save แล้ว สีเขียวยอมแพ้แล้วไหม อายิงอีกสักนัด เออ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 ขาดแต่ หลังจากที่ทำเขียวแพ้แล้ว โอเคไปต่อทุกคน ก็คือพอเรือพอเรือหลักพังแล้วครับมันก็จะเหลือไอ้พวก เอ็น พี ซี ที่เขียนขี่เรือเล็กอยู่เนี่ยแล้วก็ต้องฆ่าให้หมดนะครับ พอเราตายแล้วเราก็จะไปสปาวบนนู่นอ่ะ อีกแล้วเฮ้ย มาทำไรไอ้น้อง แกตาย ใครมาห้าวมั่งห้าวเหรอห้าวเหรอนั่นไงนั่นไงนั่นไง อือฮือฮือโอ้ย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  เอาสีเขียวเพิ่งยอมแพ้เหรอ ทีมผมเริ่มจำนวนแล้ว โอ้ไม่ เออ ไอ้ยา เอาไหมทุกคน เออเลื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 อ มีปืนพันบอลเพิ่มมาใหม่แล้วหรือว่ามันเพิ่มมานานแล้ว เราไงไอ้ยาแล้วกูไม่โผล่ที่นี่ด้วยเออมามามาโอเคทุกคนผม เยี่ยม โอ้ไม่ มามาดูของกัน อืมเรือสปีดได้อยู่แต่ว่าผมชอบเรือนี้มากอ่ะอยากได้อ่ะหมื่นหนึ่งเหรอ เดี๋ยวมัน พี วี พี ได้นะทุกคน เยอะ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 เดี๋ยวผมจะฆ่า ไม่ทันพูดเลย อือ ไปฆ่ามัน อืม โอเควันนี้สำหรับ วันนี้มีแค่นี้แหละครับสวัสดีครับบ๊ายบาย